สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก่อนที่เราจะไปชมใบไม้เปลี่ยนสี พี่กุ้งจะพาไปรีวิวร้านปูชื่อดังนะคะ ก็คือร้าน Kani-douraku นะคะ เป็นร้านปูยักษ์นั่นเอง ซึ่ง original ก็จะอยู่ที่โดทงบุรินะคะ อยู่ที่Osaka เนาะ แต่จริงร้านปูยักษ์เนี่ยค่ะ มีทั่วญี่ปุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกียวโต โตเกียว นาโกย่า ฟุกุโอกะ ฮิโรชิมานะคะ มีหมดเลยนะคะ แต่ตอนนี้เราจะทานกันที่ใกล้ๆบ้านนะคะ คือเกียวโตนะคะ ซึ่งบรรยากาศในร้านก็จะจัดสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้ค่ะ เป็นห้องๆนะคะ ซึ่งดีมากเลย เวลาเราแทะปูเราก็ไม่ต้องอายเพื่อนๆโต๊ะข้างๆนะคะ แทะได้ตามสะดวกเลยค่ะ ไปค่ะ ไปชิมปูกับพี่กุ้งกันค่ะ ไปค่ะ เพื่อนๆลองดูเมนูนะคะว่าชอบตัวไหนชอบเมนูไหน เวลามาทานก็จะได้จิ้มได้เลยนะคะ หรือใครๆอยากจะกดข้ามไปดูตอนเมนูที่เขามาเสิร์ฟแล้วก็สามารถกดข้ามได้นะคะ ให้เพื่อนๆดูราคานะคะ ราคาก็ไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ ก็คือทานได้
เซตนี้มีข้าวด้วยนะคะ ขาปูและข้าว ไข่ตุ๋นปู มีขนม มีน้ำชาเขียว มีเท่านี้นะคะ ราคาโอเคนะคะ ไม่แพง หมดแล้วจ้า เมนูหมดแล้ว นี่ก็จะเป็นเซตเล็ก กินคนเดียวอะไรอย่างนี้ เซตนี้ก็น่าสนนะคะ ไม่แพง
失礼いたします。
โอเค พนักงานมาเสิร์ฟแล้วนะคะ ซูชิปู
生カニ握りが2人前と、いらっしゃいませ。こちらカニ握りでございます。少々スタートしていただきます。
ซูชิ อันนี้เป็นซูชิขาปูใช่ไหมคะ อันนี้เป็นเนื้อปู ซูชิเนื้อปู ซูชิขาปู สั่งคนละเซตนะคะ โอ้ น่าทานมากเลยค่ะ มาเรามาเริ่มทานกันเลยค่ะ どうぞ。
คำใหญ่ๆเลยนะคะ
でレモンを絞ってお召し上がりくださいませ。
ไข่ตุ๋นปู น่ากินมากเลยค่ะ นี่อาหารเราก็มาเรื่อยๆ เสิร์ฟเรื่อยๆนะคะ ชิมคำแรก ซูชิปู อือหือ อือหือ อร่อยมากค่ะ นี่ซูชิขาปู อืม อือหือ อันนี้อร่อยค่ะดาริง
นี่ซุป ซาชิมิ
ใช่ ซาชิมิขาปูนะคะ เข้าปากเลยค่ะ อืม อืม ทุกคนรู้ว่าอร่อยมากค่ะ ปูมันสดอะเนาะ สดๆแบบนี้เลยนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ อ้ำเข้าปากเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ <laughs> อันนี้เป็นต่อไปเป็นมหกรรมแห่งการแทะปูนะคะ อุ้ย เขาก็จะมีอุปกรณ์ให้แทะด้วยนะคะนี่ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปแทะปู นะคะ กุ้งขอชิมไข่ตุ๋นก่อน ที่จริงอันนี้ต้องกินตอนท้ายนะคะ แต่ขอชิมก่อน ปูเนียนๆทำจากน้ำซุปปูนะคะ มันหอมมากเลยค่ะ มีเนื้อปูมาให้ด้วย มีเนื้อปูมาให้ด้วย2ชิ้นนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ทำจากน้ำซุปปูนะคะ เนื้อเนียนๆแบบนี้เลยค่ะ ใครชอบกินไข่ตุ๋น ห้ามพลาดนะจ๊ะ ต่อไปเป็นมหกรรมแห่งการแทะปูจ้า ขออนุญาตก่อนนะจ๊ะ ว่าแต่ดิสเพย์ของปูทำไม มี กองฟางกองไม้ใบไผ่ด้วย ขออนุญาตแทะปูต่อกันนะคะเพื่อนๆขออนุญาตทานก่อนนะคะ ยังไงแนะนำมาทานให้ได้นะคะ มีทั่วญี่ปุ่นนะคะร้านนี้เนาะ ก็ ควรจะชิมนะคะ ควรจะไปริมลองนะคะ เพราะมันอร่อยมากค่ะ สดมากนะจ๊ะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศในร้านให้ดูนะคะ แต่ขออนุญาตว่า อาจจะต้องหลบคนนิดนึงค่ะ เพราะคนเยอะ แต่ที่นี่ก็จะมีห้องให้ทานเป็นห้องๆไปนะคะ เป็นส่วนตัวนะคะ คือที่นี่เขาจะมีแบบเป็นห้องๆ เป็นห้องส่วนตัวให้เรานั่งทานนะคะ เราจะแทะปูแบบ น่าเกลียดขนาดไหนก็ไม่ต้องเกรงใจใครอะนะ <laughs> แทะได้ตามสบายเลยจ้ะ เรามาแกะปูกันนะคะ จริงๆเขาเปิดมาให้แล้วนะคะ ก็แกะง่ายๆ แต่ว่าเราก็อาจจะแกะไม่เก่งเท่าไหร่ เนื้อปูแน่นๆแบบนี้นะจ๊ะ ย่าง อร่อยค่ะ แกะแล้วเป็นไง แกะง่ายๆนะ นี่ปูมันปูย่างนะคะ ก็เลยจะเนื้อ แห้งๆนิดนึง ปิดท้ายด้วย ทานข้าวต้มปูนะคะ ชิมข้าวต้มกันนะคะใช้ช้อนแล้วกันเนาะ ชิมไม่เก่งสำหรับข้าวต้ม ข้าวต้มปูปูนะคะ อันนี้
4,500
ให้ประมาณ 4,500 บาท สองคน จุกจุก แต่กุ้งชอบสุดก็น่าจะเป็นซูชิกับ ซาซิมิปูนะคะ กินง่าย ถ้าปูย่างปูทอดอะไรเงี้ยค่ะ จะกินลำบากนิดนึง เพราะว่าเราแกะไม่เก่ง ปะค่ะไปดูบรรยากาศในร้านกัน เป็นสไตล์นี้ ซากโต๊ะของพี่กุ้งค่ะ มีน้องปูโชว์ตรงนี้ด้วยนะคะ วันนี้พี่กุ้งก็พามากินปูแล้วนะคะ ร้านดังเนาะของญี่ปุ่นนะคะ ก็มีทุกเมืองอะนะคะ แล้วก็บรรยากาศก็ดีนะคะ ปูก็อร่อยค่ะ โดยเฉพาะซูชินะคะ แต่ถ้าปูย่างหรือว่าแบบปูทอดอะไรเงี้ยค่ะขาปูย่างขาปูทอดอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะแกะยากนิดนึง แต่คนรักปูก็ห้ามพลาดนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยสมคำล่ำลือค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ